ยูแชมเปี้ยนคัพ ที่เคารพอย่างสูงครับ ท่านอาจารย์อาคมสมุทรโคจรนะครับท่านประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันช้างยูแชมเปี้ยนคัพครับท่านผู้มีพระคุณทุกท่านนะครับกระผมนายสุรสิทธิ์จันทานายอำเภอพรหมบุรี พร้อมด้วยท่านผอ.ดร.นุชนาถยิ้มจันทร์นะครับ ท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยสารวัตรนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวพรหมบุรีนะครับในนามของคณะผู้บริหารคณะครูนักเรียนและประชาและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกโรงเรียนของพ่อนะครับขอ กราบขอบพระคุณท่านผู้มีพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้กรุณา ให้เกียรตินะครับมาดูแลพวกเราในโอกาสของฟุตบอลคลินิกในวันนี้นะครับ วัตถุประสงค์หลักในการจัดกิจกรรมนะครับตามที่ท่านดรผอดรนุชนาถแล้วก็ท่านอาจารย์อาคมได้กรุณานำเรียนไปแล้วนะครับกระผมในนามของพี่น้องประชาชนชาวพรหมบุรีขอต้อนรับท่านผู้มีพระคุณทุกท่านนะครับน้องๆนักกีฬาแล้วก็ทีม คนเก่งจากทั้งสิบสองสถาบันนะครับสู่อ้อมกอดสายลมหนาวของพรหมบุรีด้วยความยินดียิ่งนะครับบัดนี้ได้เวลา
กับ เด็กๆนะคะซึ่งวันนี้นอกจากจะมีลูกๆนักเรียนโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกทั้งหมดอยู่ แปดสิบ คนนะคะเรายังมีโรงเรียนเครือข่ายซึ่งเป็นโรงเรียนน้องของเราคือโรงเรียนชุมชนวัดตาชูนะคะเป็น
ในการ เปิดกิจกรรมนะครับฟุตบอลคลินิกของพวกเราต่อไปในวันนี้นะครับณ บัดนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณคุณ
เป็นการทำคลินิก crossword ซึ่งจะมีคำ keyword นะคะให้กับท่านผู้บริหารของเราได้ทำนะคะซึ่งก็จะถือว่าเป็นการเปิดและก็เป็นการส่งมอบห้องน้ำอย่างเป็นทางการ
อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีท่านสุรสิทธิ์จันทร์อุทานะคะแล้วก็ท่านประธานคณะกรรมการนะคะช้างยูแชมเปี้ยนคัพนะคะแล้วก็ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสิงห์บุรีนะคะแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่สำคัญคือพลังชุมชนนะคะเป็น ผู้ใหญ่บ้านนะคะซึ่งได้ช่วยร่วมดูแลโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกมาตั้งแต่ช่วงที่น้ำท่วมนะคะต้องต้องขอบพระคุณพี่น้องนะคะทางทั้งผู้ช่วยและก็ทางผู้ใหญ่บ้านนะคะซึ่งนำทีมโดยท่านนายอำเภอพรหมบุรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะทางโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งนะคะในน้ำใจนะคะของมูลนิธิพลังน้ำใจไทยซึ่งวันนี้วันที่เราประสบอุทกภัยในช่วงเดือนตุลานี้นะคะเป็นช่วงที่น้ำท่วมนะคะแต่วันนี้นะคะเราได้รับน้ำใจนะคะจาก
ครับวันนี้ท่านมา เนื่องใน
ครับ วันนี้บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดนะครับในฐานะที่เป็นกรรมการ ร่วมกับภาคีเครือข่าย สิบสอง บริษัทเอกชน จัดกิจกรรมส่งมอบอาคารให้กับโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก ใน การที่เคยประสบ อุทกภัยเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ขอเงิน การช่วยเหลือจากมูลนิธิพลังน้ำใจไทยนะครับ วันนี้ก็จะมาส่งมอบอาคาร แล้วก็ถือโอกาสนี้นำกิจกรรมที่ดีๆของ สิบสอง บริษัท ที่เป็นกรรมการของมูลนิธิพลังน้ำใจไทย มาให้ บริการกับเด็กๆนะครับ กับโรงเรียนได้มีความสุขด้วยภายหลังจากการส่งมอบอาคารเรียนแล้วครับ กิจกรรมช้างคลินิกก็เป็นกิจกรรมแรกกิจกรรมหนึ่งที่ จะได้เกิดขึ้นในวันเช้าวันนี้ครับ เพื่อให้เด็กๆได้มีทักษะในการเล่นฟุตบอลอย่างถูกวิธีนะครับ จะได้เติบโตเป็นทั้งนักกีฬาที่ดีมีคุณภาพแล้วก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการทำการพัฒนาร่างกายตัวเอง
ครับ ครับขอบ
สามสองหนึ่งแล้วก็เฮ้พร้อมกันนะคะ เช้าเช้าอาจจะไม่มีแรงเท่าไหร่นะคะอ่ะสามสองหนึ่งเฮ้ เรียบร้อยเรียบร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราขอค้างไว้
นั่นแหละอย่างนั้นแหละสวยมาก
มองกล้องนะครับ
มองกล้องค่ะ
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับขออนุญาตกล้องนี้นะครับ ที่เอาขวดน้ำไว้ข้างหลังนะไหมโอเค โอเคครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามครับอีกรูปนะครับหนึ่งสองสามครับกล้องอื่นครับ
หนึ่งสองสาม
จบแล้วนะครับ
ครบอย่างนี้ ครบอันนี้ได้กี่
เล่นเพลงร้องนะครับเพลงดังของพี่แสนพี่ชัยกินมาร้องพี่ชัยร้องเลยผมร้องเพลงไม่มีอะไรจะคุยกับเธออ๋อ ใช่ครับแล้วพี่แสนผมร้องเพลงหัวใจมักง่าย หัวใจมักง่ายรู้จักไหมครับหัวใจมักง่าย
ครับครับ
เรียบร้อยนะคะขอขอบคุณนะคะทุกภาคส่วนเลยวันนี้ที่มา
สองสาม ค่ะรู้สึกอะไรกันค่ะขอดูทางการก่อนนะคะ
ครับข้างหลังครับ
โอเคนะคะหนึ่งสองสามนะคะแล้วก็
นี่เป็นการสอนอะไรนะ
ทักษะการเลี้ยงเบื้องต้นครับ
ให้กับเด็กใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ว่าการเลี้ยงลูกหรือเรื่องของฟุตบอลอย่างไร
ใช่ครับ เป็นการปูพื้นฐานให้กับเด็กครับ เพื่อจะไปปรับใช้ในอนาคต
ครับ
ขอบคุณค่ะข้างหน้าก่อนเลยค่ะเสร็จแล้วลงมาด้วยนะคะ
โอเค ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ ครับผมหนึ่งสองสามครับ ขออีกรูปนะครับหนึ่งสองสามครับสักครู่หนึ่งนะขออนุญาตกล้องนี้นะครับ
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสาม
ก่อนนะคะ พร้อมไหมคะสามสองหนึ่งค่ะ อีกรูปนะคะสามสองหนึ่งค่ะ